สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ D-Max สวยๆ ยกสูงแบบนี้ สี่ ประตูสีขาวมุกนะคะ ใครที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ตัวรถคันนี้นะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ รายละเอียดตัวรถก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆของช่อง รถกระบะของกิ่งนะคะอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แซด Highlander สี่ ประตูนะ ตัวยกสูงสีขาวมุกเลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ใช้งานเพียง สามหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ล้นเลยนะ เผื่อใครที่มีแผนจะออกรถนะคะ อยากได้รถฟรีดาวน์สวยๆ เท่ๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะโฉม All New แบบนี้นะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ แถมได้สีขาวมุกด้วยนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight ดูรายละเอียด กริบๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะคะ นี่สวยงามนะ ล้อแม็กสวยๆนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย คันนี้นะคะ ยางได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะ ใครได้ไป บอกเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่รายละเอียดตัวรถที่ได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ อ่า เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ รายละเอียดตัวรถไม่มีโดนไม่ชนนะคะ ไม่พลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำกับสีอย่างแน่นอน อ่ะ ให้ดูด้านข้างชัดๆนะคะ สี่ประตูยกสูงนะคะ ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้นะ กระจกมีระบบเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ กระจกบานแท้บานเดิม คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พ่อค้าแม่ขายหรือธุรกิจกิจการส่วนตัวต่างๆนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองทักมาโทรมาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ อ่า นี่นะคะ ท้ายสวยๆเลยนะคะ เป็นตัว Z ยกสูง รายละเอียดตัวรถอุปกรณ์นะคะ ชิ้นส่วนต่างๆนะ ตัวอักษรอยู่ครบหมดนะคะ กันชนท้ายมีมาให้พร้อมเลย แบ็คไลเนอร์ก็ใส่มาให้ครบนะคะ รายละเอียดตัวรถรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ นี่เลย ใครที่อยากได้รถกระบะสวยๆนะคะ ติดต่อมาทางกิ่งได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ เผื่อใครไม่สะดวกเข้ามารับชมตัวรถเนาะที่บริษัทนะคะ หรือถ้าใครอยากเข้ามาชมรถจริงนะ เข้ามาได้ทุกวันเลย เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น นะ เข้ามาได้โทรหากิ่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ มาต่อที่ภายในกันเลยนะ สำหรับภายในได้เป็นตัวเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รถเข้าใหม่ปี สองพันสิบเก้า ไม่ใช้งาน สามหมื่น โลเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆนะ รถใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ใครได้ไปคุ้มๆ เกียร์ออโต้บอกเลยสเปคนี้หายากมากๆนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ในเรื่องของตัวโหมดต่างๆ ก็คือใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ปรับระดับไฟต่างๆ ปรับกระจกใดๆ ก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ อ่า รายละเอียดตัวรถ ตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ สวยๆแบบนี้เลย การันตีตัวรถให้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ถ้าตรวจพบตรวจเจอทางเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลย นะคะ นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้ช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ บอกเลย นะ ธุรกิจส่วนตัวอาชีพใดๆก็ตามนะคะ ที่มีเอกสารรับรองรายได้นะคะ มีที่มาที่ไปของเงินที่ได้มา กิ่งสามารถยื่นจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะ รายละเอียดตัวรถประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดห้องเครื่องของคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถสักครู่หนึ่ง รุ่นนี้ตรงรุ่นตรงสเปคใครนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเผื่อใครที่มีแผนจะใช้รถนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถสักแป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูต่อกันเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องคือไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ รอยแต้มสีรอย คิว ซี ต่างๆอยู่ครบนะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่จริงๆนะคะคราบฝุ่นคราบดินยังมีอยู่เลย นะ ตามระยะการใช้งานนะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ได้รายละเอียดตัวรถที่สวยใหม่กริบขนาดนี้นะ หายากมาก ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฝากระโปรงเดิมแท้แผ่นอักษรสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ รอยเม็ดอาร์ชัดเจน แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์นะคะ สวยงามไม่มีรอยเปื่อยยุ่ยเปื่อยยุ่ยเลยนะคะ อ่านี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินนะคะ อ่า ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจ Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้นะคะ ยกสูง สี่ ประตู คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และตัวรถเป็นสีขาวมุกด้วยเลยนะคะ ไมล์ใช้งาน สามหมื่นสองพัน โลนะ ราคาตั้งขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน พร้อมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรุ่นนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง โปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้มานะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลย กิ่งมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะคะ คุ้มครองตัวรถให้เลยนะคะ ฟรีบริการค่าแรงให้ด้วยนะ คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบนะคะ รีบโทรมาตามเบอร์โทรที่โชว์ไปได้เลยนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ